ครับ ยังไง ช็อตนี้ ผมว่าขวามา เออ เข้าเลยครับ สวย โอ้ช็อตนี้พันห้าครับแล้วบวกมาอีก เป็นพันหกดูดิ ตอนนี้พันเก้าแล้วอะ ขวาครับป่ะ เออ สวยมาดิ เท่าไหร่สามพัน แล้วบวกอีกสี่ร้อยครับ อื้อหือ เอาละครับ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่ผ่านทางกันเข้ามาด้วยนะฮะ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับ Bubble นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่เกม Chicky Run นะคุณผู้ชม เป็นเกมของค่าย พี จี Soft อีกเช่นเคยนะครับ เอาละฮะ ก่อนที่เข้าไปรับชมสิ่งที่น่าสนใจฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปลุยกันเลยฮะ มาครับคุณผู้ชมวันนี้ ทุนหนึ่งร้อยบาทอีกเช่นเคยนะ วันนี้แล้วเอ้ยทุนห้าร้อยพูดผิดโอ้โหผมผมไปดูตรงนี้เฉยเลย เราจะมาเล่นวันนี้เราจะมาเล่นทีละห้าสิบก่อน เล่นเบ็ดห้าสิบก่อนแล้วกันนะฮะ เปิด Extra Con ด้วยแล้วกันปะ ลุยเลย เปิดมาผมขอเป็น ขวาก่อนแล้วกันเลย อือมา เปิดสวยฮะ ต่อไป ต่อไปต้อง ผมว่าซ้ายว่ะ ซ้ายมา สวยฮะ ได้มาสองตัวแล้ว รอบนี้ สุ่มไป สุ่มมาขวาว่ะ อุ่นแล้วรอดครับคุณผู้ชม แล้วรอดฮะ สุ่มมาขวารอดเฉย ซ้ายครับ โอ้โห เรียบร้อย เรียบร้อยเลยอย่างงี้ โอ้โห ร้อยเจ็ด ร้อยยี่สิบห้า ยังดีนะ ได้กำไรมา ห้าสิบบาท อ่ะ ลุย จังหวะนี้ ขวาครับไป สวย ซ้ายต่อเลย สวยครับ อื้อหือ มา สองตัวอีกแล้ว รอบนี้ ซ้ายไปอีกที ย้ำไป โอ้ สวยครับ อื้อหือ มา ขออีกสองช่องเท่านั้นคุณผู้ชม ไก่อีกสองตัว ซ้ายซ้ำไป โอ้โห แม่งเอ้ย จบจัดเลยงี้ สุ่มไปครับรอบแรก โหมา ช็อตนี้ผมว่าซ้ายต่อ สวยครับ ขวาไป อือหือสวย อีกสองที อีกสองที ขวาไปอีก โอ้โห อะไรวะ โอ้มาตายตายที่สามตลอดเลยผมเนี่ย ตายรอบที่สามตลอดเลยอ่ะคุณผู้ชม ขวาครับ ขวาไป สวย ขวาไปอีก อืม มา ขอเหอะ รอบนี้ขอเหอะ ขวาไปอีกครับ มาดูนะว่ารอบนี้เราจะรอดไหม <laughs> จะรอดไหมรอบเนี้ย ขอเหอะ ซ้ายไป เออ รอดครับคุณผู้ชม แล้วเหลืออีกช่องเดียวฮะ เหลืออีกช่องเดียวครับ ยังไง ช็อตนี้ ผมว่าขวามา เออ เข้าเลยครับ สวย โอ้ช็อตนี้พันห้าครับ แล้วบวกมาอีก เป็นพันหก หลอมๆครับ หืม กำไรแล้ว แค่นี้กำไรแล้วคุณผู้ชม โอ้โห มีเราตอนนี้เรามีเท่าไหร่ มีสองพันใช่ไหม สองพัน ผมเพิ่ม bet ผมเล่น bet ร้อยเลยแล้วกันนะ เล่น bet ร้อยแล้วก็กดอันนี้ด้วย เอ็กต้าคอน มา ขวาไป โอ้โห มาถึงก็โดนเลย พอเพิ่ม bet ปุ๊บ โดนปั๊บเลยครับ ซ้ายไป อืม มารอดแล้ว ผมว่าซ้ายอีกแล้วเนี่ย ผมว่าซ้ายอีกทีต้องย้ำครับ ต้องย้ำฮะ เออ เป็นไง ต้องย้ำคุณผู้ชม ขวาไป อื้อหือ สวยครับ มาสวย ตอนนี้ มาสวยแล้วฮะ โอ้พันหนึ่งแล้วอะ ซ้ายไป โอ้โห รอด อีกทีเดียว อีกทีเดียว ถ้าได้นี่ผมถอนเลย ผมพอเลยรอบเนี้ย ถ้าได้ ดูดิ ตอนนี้พันเก้าแล้วอะ ขวาครับป่ะ เออ สวยมาดิ เท่าไหร่ สามพัน แล้วบวกอีกสี่ร้อยครับ อื้อหือ เน้นๆครับคุณผู้ชม ได้สามพันแล้วก็ได้โบนัสไอเนี่ยเอ็กต้าเนี่ยมาอีกสี่ร้อยโอ้โห กำไรเน้นๆเลยวันนี้ห้าพันแล้วอะ ทุนห้าร้อย เล่นได้มาสิบเท่าอ่ะคุณผู้ชม หลอมๆจัดเลยอ่ะ โอ้ถอนแล้วครับพอแล้วแค่นี้ อิ่มตัวแล้ว <laughs> เอาละครับผมก็ขอปิดคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะครับก่อนที่จะจากกันไปฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วมารอรับชมกันว่าคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรนะฮะสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ